ฮัลโหลทุกคนครับทุกคนครับทุกคนครับชีวิตต้อง POP ครับผมวันนี้ฮะมาอีกหนึ่ง อี พี ครับใน Race Machine นั่นเองครับวันนี้ผมได้รับเกียรติจากน้องป๊อปครับผมสวัสดีครับนี
ขอบคุณครับสวัสดีครับวินเนอร์สวัสดีครับก่อน
่สวัสดีครับคนนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
น้องอะไร
น้องอะไรครับ
อ๋อตื่นเต้นไปหน่อยครับตื่นเต้นกล้องไปหน่อย
อ๋อวันนี้มีน้องวินเนอร์ด้วยนะครับวันนี้ได้มาอยู่กับป๊อปแล้วป๊อปแนะนำตัวหน่อยครับ
<laughs> ครับผม ครับสวัสดีครับผมสุเมธ วรพาสน์พฤฒินะครับหรือฉายาในสนามที่เรียกกันคุ้นหูว่าป๊อปแปดหกครับผม
น่ะ
ข้างหลังก็จะเป็นรถแข่งที่ผมขับในสนามรายการ Racing Car Thailand ที่ผ่านมานะครับผม
อืมเรียกว่านี่ถ้ามาเป็นป๊อปแปดหกต้องนึกเฮีย yinguarantee เลยเท่านั้น
<laughs> ครับผม
วันนี้ผมได้ขอโอกาสมาเยี่ยมเฮียหยินเลยโหรถเยอะทีเดียวนะครับ
ครับผม
แหมนี่ก็เรียกว่าเป็นเป็นอะไรกองทัพของที่นี่เลยเขาเป็นอะไรนะ
ก็ อ่าก็ส่วนมากส่วนมากป๊าจะชอบทำรถเรโทรครับจะเป็นรถตระกูลแบบ เค อี
อืม
ชอบคือแกชอบมาตั้งแต่สมัยรุ่น ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วแล้วแล้วก็ชอบทำแต่รุ่นนี้
อือหือ อือหือ
ถามว่ารถรุ่นใหม่ๆแกทำได้ไหมแกทำได้นะแต่แต่ด้วยความที่
อือหือ
ชอบอะความชอบแกชอบทำรถตระกูล เค อี มากกว่าครับพี่
อ่าฮะเดี๋ยวเรามาถามกันง่ายๆกันนิดนึงแล้วกันว่ามารู้ประวัติกันนิดนึงจุดเริ่มต้นของป๊อปที่เข้ามาสู่วงการมอเตอร์สปอร์ตดีกว่าที่รู้สึกว่าพี่เจอป๊อปตั้งแต่สมัยหลังซีคอนน่ะ
อ่า อ่าครับพี่
อ่าฮะ
ก็ผมผมด้วยความที่สนิทกับป๊านะฮะอยู่กับป๊ามาตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยแล้วก็ติดสอยห้อยตามแกไปตลอดไปตามสนามเนี่ย
อือฮึ
สนามสนามแจ้งเกิดผมน่าจะเป็นสนามหลังซีคอนครับที่ทุกวันนี้เป็นตลาดนัดรถไฟแล้วครับพี่
ใช่ อืมใช่
ก็สมัยก่อนผมขับ เค เจ็ดสิบ สองประตูเครื่องสี่
อือฮึ
เอ จี Weber เหมือนกันตั้งแต่เริ่มตอนนั้นก็อายุประมาณ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อยู่ประมาณเนี้ยครับก็เริ่มขับ ที่สนามซีคอนเป็นรายการ
อือฮึ
drag ตอนเย็นนะฮะ
อืม ใช่ต่อจากดิฟ
ใช่ต่อจากดิฟต่อจากจิมทาน่าหลังเย็นสุดเลยครับพี่
ใช่ไหมต่อจากดิฟ ใช่ ใช่ถ้าในยุคนั้นน่ะพี่เองก็อยู่ในนั้นแหละ
ใช่
ก็คือพี่เห็นป๊อปนะตั้งแต่สมัยนั้นเลยตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ครับ ตอนนั้นน่าจะประมาณสิบสอง สิบสามได้
สิบสองสิบสามนี่ปหกปหนึ่งเลยนะ
ครับ อ่าแถวๆนั้นเลยครับพี่ผมผมเริ่มขับรถยนต์ตั้งแต่ประมาณสิบ สิบเอ็ดขวบมาแตะ track ที่สนามพีระตอนอายุประมาณสัก สิบเจ็ด สิบแปด
อืม
ครั้งแรกที่ผมมาแตะเนี่ยจะมีพี่พีทเนาะพี่พีททองเจือเนี่ยที่ผมนับถือแกเป็นอาจารย์เลย
ครับ ครับอือฮึ
แกก็บอกป๊อปอย่าเพิ่งลงไปใน track เดี๋ยว พี่ลงไปนำลายให้ก่อนแกก็แล้วก็สอนวิธีการขับผมตั้งแต่แรกนั้นมาแล้วก็เวลาผมสงสัยอะไรเกี่ยวกับลายเนี่ยแกก็จะคอยแนะนำผมตลอดครับพี่
อือฮึนี่เรียกว่าอาจารย์พีทของทุกคนเลยนะครับเพราะว่าณณสมัยนี้นะพี่พีทแกก็ยังเป็นอาจารย์ของน้องๆทุกคนนะครับคือคือพี่พีทนี่สุดยอดพระเอกตลอดกาล
<laughs> ครับ ใช่ แน่นอนแกพระเอกในดวงใจเลยครับพี่
ทั้งทั้งนอกสนามทั้งในสนามนะ
ครับผม
เป็นไอดอลของน้องๆของนักแข่งหลายๆคน
ครับ
นะครับซึ่งก็แกก็แข่งอยู่ในโตโย
เลสอีซู
นะใช่อีซูนะครับ
ใช่ครับ
อ่าแล้วมาถึงโตโย Racing Car
ครับ
อีเวนท์ที่สองที่ผ่านมา
ก็
แหมได้ข่าวว่าโอ้โหเป็นกระแสมากรู้สึกว่าเอ้ยแต่คนภาคนี่ก็เชียร์น่าดูเลยนะ
<laughs> อ้าวแน่นอนครับผมเชียร์มันเปลี่ยนน้ำเสียงเลยแบบโอ้โห
เออ ใช่คือแบบรู้สึกว่าสนุกมากก็ เอฟ ซี ก็มาเป็นกำลังใจเยอะมาก
<laughs> กดหัวใจครับกดหัวใจให้
ใช่ กดหัวใจเยอะได้รางวัลอะไรมาบ้างครับ
ก็ผมลงทั้งหมดสามรุ่นนะครับอ่าเป็น
ครับผม
เอฟ ห้า บี สองล้อหลังผมใช้แปดหกผมลงนะ
อ่า
ผมเอา เอ็น เอ สองพัน ซีซี ไปร่วมสนุกกับเทอร์โบนะครับ
อือหือ
ก็ได้รับอันดับหนึ่งในรุ่นแล้วก็รู้สึกจะจบที่สอง overall ครับที่ผ่านมา
อืม นะฮะ
แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งจะเป็น โอ เค สอง
อ่าฮะ
โอ เค สอง ผมจะใช้คันราชครูหรือรถพี่ก้อน
แหม รถคันนี้นี่เรียกว่าคือฮาเลยทีเดียวนะครับกับรถพี่ก้องราชครูเนี่ยโอ้โห
คือห้านะครับสนามนี้ ใช่ครับเป็นเค อี ที่ค่อนข้างที่จะพัฒนามาไม่เหมือน เค อี เลยคือพัฒนามามาแบบไกลมากจากเคอี
อือหือ
ครับ
อือหือ
ก็จบจบในอันดับสี่นะอันดับสี่นะครับผมเพราะว่าฝนตกเนาะเราไปวิ่งกับร่วมกับพวก
อืม
Honda ขับหน้า Open เนี่ยแน่นอนเราเราสู้ไม่ได้อยู่แล้วแต่เราก็เลย
อ่า ครับ
เหมือน เหมือนเป็นสาย entertain นะครับพี่
โอ้โห entertain มากมากสุดๆวันนั้นถ้าใครได้ดูชมถ่ายทอดสดนะ
<laughs> ด้วย ครับผม
โอ้แต่คนพากย์นี้สนุกมากเลย
เอาแน่นอนครับพี่ให้มีได้แบบว่าเปลี่ยนน้ำเสียงกันบ้างในการพากย์
<laughs> โอ
ก็
้
เป็นเป็นเป็นสาย entertain ไปว่าเราอยากให้คนดูสนุกเนาะเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราสู้ขับหน้าไม่ได้เราก็เลยขับให้สนุก
เออ อือ อือ
เพื่อคนที่เขาได้ดูมาเนี่ยมันก็สนุก
อือหือ
นั่นแหละครับแค่นั้นก็ประสบความสำเร็จแล้วนะครับพี่
สุดสุดยอดไม่แต่ถือว่ามันไม่มันคนดูอะสนุกแต่ถามว่าฝีมือนะครับเพราะว่ารถมันร้ายออกตลอดเลยเท่าที่เห็นและท่าน
ครับ ใช่ใช่ใช่
track ลื่น
ใช่มัน track ลื่นครับคือเรา
โอ้โหแอ่งน้ำบานเลยอ่ะ
เราไม่ได้ตั้งใจให้ท้ายมันออกนะแต่เราเราต้องการที่จะไป
ใช่
ได้อันดับข้างหน้าด้วยแหละเราเราก็เลยต้องสลิปเข้าไปด้วยด้วย track ที่มันลื่น
อือหือ
มันก็เลยต้องสลิปเข้าไปแบบนั้น
ใช่
แต่ถามว่าอันตรายไหมถ้าไม่ชำนาญค่อนข้างอันตรายนะครับ
นั่นไง
ถ้าอยู่บนถนนผมก็คงไม่กล้าทำแบบนี้นะ
นั่นแหละนั่นแหละครับ
ถ้าอยู่ในสนามมันก็เลยเดินคันเร่งได้เต็มที่อย่างที่เห็นนะครับเพราะเวลาจะจะเห็นว่าผมหมุนคือแน่นอนในสนามเวลาเราหมุนเนี่ยมัน safety อยู่แล้วเราก็ไปต่อได้
ใช่ อือหือ อืม ใช่ไปต่อได้เพราะเนี่ยแหละครับแข่งรถในสนามมีทั้ง
ครับนั่นแหละครับ
safety belt ใช่ไหม
ข้อดีตรงนี้
roll bar
ครับผม
มีหมวกกันน็อกแล้ว track เนี่ยเขามี run off ให้
ใช่ครับผมมีพื้นที่ให้เราสามารถที่จะเสียโอกาสแล้วเราสามารถไปต่อได้นั่นนะครับพี่
เออ ได้ เพราะฉะนั้นน้องๆอย่าไปทำบนถนนนะครับอันตรายนะครับพวกอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องต้องอยู่ในสนามนะครับไหนๆก็พูดถึงรถรถเลยดีกว่าว่าเครื่องยนต์ดีกว่าอันนี้ขอมาคันที่แปดสิบหกก่อน
ครับผม ใช่ ใช่ ครับ
คันที่แปดสิบหกเนี่ยฮะเครื่องยนต์อะไร
อ่าคันนี้จะเป็นเครื่อง สาม เอส Beam ครับ สาม เอส Beam เอ็น เอ ไม่ไม่มีระบบอัดอากาศอะไรจะเป็นสี่ลิ้น
สี่ลิ้น
ครับผมเครื่องอ่า standard เลยเราไล่ข้างก็ท่อไอเสีย ไอ ดี สี่ลิ้นแล้วก็ควบคุมด้วยกล่องลิงก์ อี ซี ยู ครับพี่
ครับผม
แรงม้าอยู่สองร้อยสี่ตัวเอง
สองร้อยสี่ตัวเครื่องกี่กี่ซีซีครับ
ใช่ครับผม เครื่อง สองพัน ซีซี
เครื่อง สองพัน ซีซีอ่าแรงม้าสองร้อยสี่ตัว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขับเคลื่อนล้อ
หลัง
ล้อหลังนะครับขับเคลื่อนล้อหลัง
ใช่ครับผม ก็ยังเป็น standard อยู่เพราะว่า เครื่องเครื่องใหม่เนี่ยเรายังไม่ได้ลง เพราะว่าในอนาคตนะฮะนี่เกริ่นไว้ว่าคันนี้ที่เป็น สาม เอส เนี่ยในอนาคตอาจจะกลับไปเป็น สี่ เอ จี
อือฮึพี่ถามหน่อยอย่างสี่ลิ้นดูดสด
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ มันมันดียังไงอะไอ้สี่ลิ้นดูดสดเนี่ยข้อข้อดีข้อเสียของมันเนี่ยที่ที่ที่
คือ คืออากาศ
พี่ไม่ได้ถนัดเรื่องนี้นะอ่ะ
สี่สูบอะครับอากาศสี่ลิ้นก็คือจะได้อากาศของใครของมันเข้าไปเลยในระในห้องเผาไหม้
อือฮึ อ่าสูบใครสูบมัน
ครับ ใช่ก็มีข้อเสียต่างกันครับสำหรับคนที่ขับรอบชอบขับรอบต้นแล้วกัน
อืม
ถ้ามาขับสี่ลิ้นเนี่ยช่วงต้นๆเนี่ยมันเหมือนมันมีไม่มี idle speed
อ๋อ
ก็คือมันจะวอดก่อนกลางกับท้ายจะลึกเพราะว่า ด้วยความเป็นสี่ลิ้น
ครับผม
ผมผมด้วยความเป็นคนขับรถรอบสูง แล้วด้วยโตโยต้าเป็นเครื่องรอบสูงอยู่แล้วอย่างเงี้ย
อืม ครับผม
เราก็เลยทำเป็นสี่ลิ้นเพื่อที่รอบกลางกับรอบท้ายจะได้เดินได้ลึกขึ้น
อืมเข้าใจแล้วก็คือ
นั่นแหละครับผม เราก็เลยชอบ
มันดูดหนักอะมันไม่มีและรีดแรงอัดเข้าไปเพราะฉะนั้นรอบรอบต้นๆเนี่ยอาจจะต้องรอนิดนึงแต่พอหลังนี่โอ้โหมันมาแล้ว
อ่าใช่ ต้องรอเลย ใช่ครับผมถามว่าขับยากไหมก็ค่อนข้างขับยากกว่าที่เป็นลิ้นเดียว
อืม นั่นไง
ครับผมแต่ผมผมขับมาตั้งแต่ยุคเวบเบอร์เพราะเวบเบอร์ก็เป็นสี่ลิ้นดูดสดเหมือนกันแต่เป็นคาร์บูเรเตอร์
เออ ครับผม
แต่อันนี้มันเป็นหัวฉีดแล้วมันก็จะขับง่ายขึ้นมาหน่อย
หัวฉีดแล้วอ่า อืม
ผมก็เลยยังยังมีทักษะในเรื่องของการขับของสี่ลิ้นที่ต้องเลี้ยงรอบในรอบสูงแล้วก็เดินเดินรอบในรอบลึกเดินคันเร่งในรอบลึกท้ายๆได้
อืม อืมครับ
เราชินกับรอบนี้ครับพี่
ครับแล้วเครื่องเครื่องยนต์ตัวนี้ก็คือดูแลโดยเฮียหยิน
อ่าใช่ครับป้าป้าจริงๆดูแลทั้งคันเลย
อือฮึ
แกก็ค่อยๆปานีตบรรจงค่อยๆทำขึ้นมาครับ
อืมก็เรียกว่าปั้นกับมือ
ทั้งคัน ใช่ปั้นกับมือ
อือฮึ
จะมีจะมีคำพูดหนึ่งของแกเนี่ยก่อนลงสนามที่ผมจะประทับใจพ่อผมมากเลยก็คือว่า
ครับ
ขับไปเลยไม่ต้องกลัวพังเขาบอกน็อตทุกตัวเนี่ยเขาเป็นคนขันเอง อันนี้มันคือความมั่นใจหนึ่งที่ผมผมกล้าขับกล้าใส่ในโค้งเพราะว่าคนที่ทำรถให้เราอ่ะคือพ่อเรา
อือฮึ อือฮึ
มันเลยกล้าที่จะขับพอมันกล้าที่จะขับเวลาออกมาเป็นภาพที่ออกมาเนี่ยมันก็เลยเป็นภาพที่เฮ้ยมันเกิน limit รถเลยไปหรือเปล่า
อ่าใช่
แต่อยากให้มองว่าทำไมผมถึงกล้าเกิน limit รถของรุ่นนี้เพราะว่าพ่อผมเป็นคนทำขึ้นมา
นั่นแหละ
เรามั่นใจครับพี่
มั่นใจเรามั่นใจในในในฝีมือของพ่อเราอยู่แล้วแล้วน็อตทุกตัวเนี่ย
ใช่
พ่อการันตี
ใช่ครับ
เหมือนจะชื่อเขา yinguarantee
ใช่ครับพี่
นะถือว่าสุดยอดนะครับเรียกว่า
<laughs>
ป้านี่เป็นคนที่อยู่ในวงการมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็พี่รู้สึกชอบชอบกับครอบครัวของป๊อปคืออ่าได้พ่อแม่แรงพ่อพ่ออันนี้พี่จะพี่จะชอบอ่านสติ๊กเกอร์เรามากว่า
ใช่ อ่า <laughs>
ได้พ่อแม่แรงพ่อพ่อเชียร์เพราะเชียร์เพราะแฟนและลูก
ครับ <laughs> ก็คำไทยๆได้ใจความครับคำนี้ก็ก็มันตรงตัวเลยครับพี่คือคือโอกาสที่ผมได้มาเนี่ยผมก็ได้มาจากแม่เนาะ
<laughs> อือฮึ อือฮึ อือฮึ
แรงพอพ่อมันมันตรงตัวอยู่แล้วพ่อผมเป็นคนทำ
อืม ใช่
นั่นแหละครับผม
รถคันนี้คือก็คือเป็นอ่าน้ำมันอะไรครับใช้น้ำมัน
อ่าคันนี้น้ำมันเชื้อเพลิงเป็นอีแปดห้า
อือฮึ
ครับพี่
อี แปดห้า
อี แปดห้า อันนี้ดูแลระบบหัวฉีดน้ำมันโดยพี่กิต Injector Shop ส ม สี่ ห้า
แล้วอย่างนี้พี่ถามอีกนิดหนึ่งคือพอมันเป็นรถเรโทรเนี่ยนะครับนำมาแข่งอย่างเงี้ย
ครับ
ด้วย body เองด้วยเอ่ออะไหล่เองเองหลาย ๆ อย่างเนี่ยไม่เสียดายอะครับมันเป็นเนี่ยผมเป็นพี่นะ
ครับ
Ae86 นะแอะอ่ะเพื่อนๆเนอะ Ae86 ทุกคนต้องเก็บปะ
<laughs> ใช่ ใช่ใช่
ทำไมเอามาเล่นน่ะ
คือเสียดายนะครับคันนี้จริงๆผมเบรกไปเกินห้าปีที่ผมไม่ได้เอามาขับเลย
ใช่
เพราะว่าเสียดายคันนี้มันเป็นเหมือนตำนานชีวิตผมเลยเนาะ
อืม
ก็ไม่กล้ามาขับเพราะว่าด้วยกลัวการกระทบกระทั่งอย่างล่าสุดเนี่ยลิ้นแตกไปแล้ว
นั่น
แต่ก็ไม่เป็นไรครับเราทำมาใหม่ได้
อือฮึ
ดีกว่ามันจอดไว้เฉยๆอ่ะคือแค่มองเนี่ยเราไม่ได้สัมผัส
อือฮึ
ถ้าเอาออกมาขับเรายังได้สัมผัสยังได้โชว์ศักยภาพ
อือฮึ
นี่มันดีกว่ามันจอดไว้เฉยๆครับพี่เราก็เลยกล้าที่ออกมา
เออเออ อ่าฮะ แล้วพวกอะไหล่ล่ะครับอะไหล่อย่างตัว
โอ้หายากตอนนี้
เนี่ยนั่นน่ะสิ
ตอนนี้หายากแต่ก็มีหลายค่ายที่ทำเป็นงาน repro ออกมา
อืม
อย่างล่าสุดเนี่ยรถผมลิ้นหน้าแตกก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนกันชนหน้าเลย
อือฮึ อือฮึ
โดยพี่การไฟเบอร์นะครับพี่การไฟเบอร์ก็จะทำเป็นกันชนหน้า
อืม อือฮึ
มาให้ผมเลย
อืมโอเคแล้วพี่ถามหน่อยเอ่อถ้าเวลาเราแข่งสิ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดในการลงการแข่งขัน circuit ของป๊อปเนี่ยคืออะไรอะ
คือผมพยายามขับให้ตัวเองสนุกอะสิ่งสำคัญก็คือรถผมเนี่ยผมผมชอบอยู่แล้วผมมีความสุขที่ผมได้ขับรถผมอยู่แล้ว
อือฮะ
อันดับเนี่ยแม่งเป็นเรื่องรองด้วยซ้ำช่วงหลังเนี่ย
อืม
ถ้าเราขับรถเราได้สนุกไม่กดดันนะ
อืม อือฮึ
เวลาที่ออกมาเนี่ยแม่งดีกว่าเราที่ไปนั่งกดดันกับตัวเองกับรถอีกต่างหากไม่สึกหรอรถ
อืม อือฮึ
รถไม่ช้ำ
อือฮึ
กลับได้เวลาดีๆกลับมา
อืม
อยากให้ขับให้สนุกครับ
อ่านั่นแหละครับ
ขับสนุก
อืม
มีความสุขเดี๋ยวเวลาชัยชนะมันมันตามมาเองครับเพราะเราไม่กดดัน
มันตามมา อืม
สิ่งที่ได้กลับมาคือความสุขเต็มๆ
อืม อ่านี่แหละบางทีบางทีเราไปสนามนั้นบางคนถามว่าเป็นนักแข่งได้อะไรบางทีมันก็ได้เพื่อนนะ
ได้เพื่อนครับใช่แน่นอนครับ
ได้เพื่อนได้มิตรภาพถ้าคุณไปแข่งเพื่อเพื่อหาศัตรูมันก็ไปอีกอย่างหนึ่งแต่เราเราเราใช่ใช่
ผมว่าหมดยุคแล้วนะ มันไม่ได้แข่งกันเพราะได้บ้านได้ของรางวัลอะไรคุ้มค่าขนาดนั้น
ใช่ ใช่เราไม่ได้แชมป์โลกอ่ะไม่โอ้ไม่ได้แบบเออคือคือผมว่าเอออย่างผมเองเนี่ยเป็นเป็นผู้บรรยายอยู่ในโตโยเนี่ยผมจะเห็นมิตรภาพของพี่น้องนักแข่งเราเนี่ยเยอะมาก
ใช่ไม่ได้ระดับนั้นใช่ ใช่ใช่ครับโอ้พูดแล้วขนลุก
นะ
คือบางทีแข่งกันชนะมันถ้วยใบเดียวครับพี่
ครับ
สิ่งสำคัญคือคำว่าพวกกันมากกว่าเรากลับมาเราได้มิตรภาพดีๆกลับมา
อืม อืม
มันมากกว่าถ้วยใบเดียวครับ
อืมแล้วปัจจุบันดีกว่าป๊อปปัจจุบันนี้ป๊อปทำธุรกิจอะไรบ้างหรือว่ามีอะไรที่เป็นทำอยู่บ้างนะตอนนี้
อ่าปัจจุบันผมผมมีขายอะไหล่รถเรโทรครับผม
ครับผม
แล้วก็จำเป็นเอ่อแล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรจะเรียกว่าอู่ก็ไม่ใช่จะเรียกว่า garage life ก็ได้นะครับแบบ
อืมอืม
เป็นพื้นที่ให้ป้าแกได้สร้างผลงานของแก
อือฮึ
คือบางทีเป็นเป็นรถของเราเองเป็นรถของเพื่อนพี่น้อง
อืม อือฮึ
ที่สนิทกันเอามาให้ทำหลักๆผมจะเป็นขายอะไหล่มากกว่าครับผม
อือฮึ ขายอะไรของป๊อปก็มีขายอะไรเกี่ยวกับพวกเรโทรเนาะ
ใช่ครับผม
part ทั้งหลายแหละ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือติดต่อเข้ามาได้
ได้เลยครับ
นะครับ
รถตระกูลเรโทรโตโยต้าเนี่ยผมมีของให้เล่นเยอะ
อืม
ครับพี่
อ่าก็อย่างที่นี่เองนี่ก็เป็นอ่าอู่ของเฮียหยินแหละ
ใช่ครับพี่เป็นพื้นที่
ว่าง่ายๆนะครับ
สร้างผลงานดีๆของเฮียหยินจะเป็นรถโปรเจกต์อ่ะจะอยู่ที่นี่แล้วก็ดูแลเบื้องต้นอะไรก็จะอยู่ที่นี่
อืมและยิ่งยิ่งบอกว่าเป็นเฮีย yinguarantee ก็คือช่างไทย
ครับ
นะครับและฝีมือคนไทย
ฝีมือคนไทยครับ
นะฝีมือคนไทยพูดถึงฝีมือคนไทยอย่างสปอนเซอร์ที่เราเห็นดีกว่า
อ่าแน่นอนครับ
พี่เห็นมาตลอดเลยไม่ว่ากี่คันกี่คันตั้งแต่เด็กยันโต
ครับ อ่าใช่ครับ
ต้องเป็นนิโตะ
ใช่ครับก็คือเหมือนเหมือนผมนิโตะเนี่ยอยู่กับผมมาตั้งแต่เกือบเกือบหลังยุคหลังซีคอนมานิดนึงแล้วกัน
เออ ใช่
ผมก็อยู่แกแปะเก้าพี่ต้นพี่อ๋องเนี่ย
อือฮะ อือฮะ
จะสนับสนุนผมมาตลอด
อือฮะ
ท่อไอเสียคนไทยครับไม่เคยแพ้ชาติใดในโลกผมกล้าเลยรถผมท่อไทยทุกคันไม่มีท่อนอกถ้าไล่ลงตัวคำนวณได้เนี่ยท่อไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยผมกล้าเลย
นั่น ก็แสดงว่าคันนี้ก็ของเฮียเกาเหมือนกันท่อที่ดูแล
ใช่ครับใช่ครับผม
นี่นี่คือใช้นิโตะจริงๆเลย
อ่าใช่ครับเรา
อ่านี่บางคนถามว่าใช้จริงหรือเปล่า
ใช่ครับคือท่อแปะเกาก็เคยบอกว่าท่อก็คือท่อท่อไอเสียก็คือเหมือนวัสดุสแตนเลสมาทำเป็นท่อไอเสีย
นี่ใช้จริง เออ ใช่
ท่อก็คือท่อมันมันจริงครับท่อก็คือท่อมันไม่ได้มีความพิเศษว่าของนอกแม่งจะดีกว่าเราขนาดไหนวัสดุเหมือนกัน
ใช่ อือฮะ
สภาพอากาศบ้านเราอ่ะเรารู้สภาพอากาศบ้านเรามากกว่าคนต่างชาติอีกืเราคำนวณทุกอย่างในองค์ประกอบเครื่องของเราได้เนี่ย
อ มอือ อือ อือ
ท่อไทยยังไงก็วิ่งดีครับ
อืมแล้วยิ่ง
ไม่แพ้
เรียกว่ามาตรฐานระดับโลกแล้วเอานะเฮียเกานิโตะเนี่ยแล้วแกเป็นผู้ใหญ่ใจดี
อ่าครับ ใช่ครับผม
นะครับก็ต้องขอขอบคุณเฮียเกาด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับที่สนับสนุนนะฮะ
ขอบคุณเลยครับผมแก สนับสนุนมาตลอดครับ
ใช่ครับ
เป็นผู้ใหญ่ในวงการที่สนับสนุนพวกเรามาตลอดเลย
ใช่ ถูกต้องครับสนับสนุนสี่เจ็ดเจ็ดนานๆนะครับขอบคุณมากนะ
<laughs> แน่นอนครับแน่นอน อันดับเนี่ยแม่งเป็นเรื่องรองด้วยซ้ำช่วงหลังนะ
อืม
ถ้าเราขับรถเราได้สนุกไม่กดดันนะ
อืม อืม
เวลาที่ออกมาเนี่ยแม่งดีกว่าเราที่ไปนั่งกดดันกับตัวเองกับรถอีกต่างหาก